โรงเรียนวัดมะนาวหวาน ตั้งอยู่เลขที่ 126/50 ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 17 ตำบลช้างกลาง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ทั้งหมด 36 ไร่ 1 งาน 12 ตารางวา ข้อมูลบุคลากร นางสาวชยาภาเพชรา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูจำนวน 11 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษเรียนรวม 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน วิทยากรอาสา 1 คน นักการภารโรง 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มารยาทดี มีจิตอาสา เอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี โรงเรียนมุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้รับโอกาสและความเสมอภาคในการเข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เกิดทักษะการเรียนรู้และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ